I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เจมี่คาร์ราเกอร์ออกมาเรียกร้องให้ลิเวอร์พูลเร่งคว้าตัวคริสเตียนพูลิซิชมาร่วมทีมให้ได้พร้อมชี้ว่าเขาคือหนึ่งในสองนักเตะที่ดีที่สุดของเชลซีในเวลานี้ เจมี่คาร์ราเกอร์นะครับนักวิจารณ์ฝีปากกล้าทางช่องสกายสปอร์ตก็ได้ออกมาสัมภาษณ์กับทางเว็บไซต์ข่าว ซี บี เอส Sport นะครับของทาง Paramount Picture ว่าที่ผ่านมาตัวผมยินดีเป็นอย่างมากที่ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับคริสเตียนพูลิซิชกองกลางตัวเก่งจากสโมสรเชลซีทีมดังร่วมลีกของลิเวอร์พูลพร้อมชี้ว่ามันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถปิดดีลนี้ได้สำเร็จ โดยทางด้านเจมี่คาร์ราเกอร์นะครับก็ได้ออกมายกย่องฟอร์มการเล่นของคริสเตียนพูลิซิชในเกมที่เชลซีบุกไปเสมอกับเรอัลมาดริดหนึ่งประตูต่อหนึ่งถึงประเทศสเปนในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยเกมนี้พูลิซิชสามารถทำประตูสำคัญที่เป็นประตู away goal ให้กับทางเชลซีได้อีกด้วยนะครับซึ่งทางเจมี่คาร์ราเกอร์กล่าวว่าในเกมนี้พูลิซิชแสดงเห็นถึงฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นและความสามารถในการเป็นกองกลางตัวบัญชาเกมออกมาให้ทุกคนได้เห็นทั่วโลกกันแล้วและสำหรับผมและตัวของพูลิซิชนั้นมีความสามารถที่เหลือล้นและสามารถสนับสนุนกองหน้าทั้งสามคนของทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งทั้งหมดนั้นก็คือความสามารถที่มีอยู่ในตัวของเขามาตั้งแต่แรกเริ่ม และในตอนนี้นะครับทางโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมเชลซีคนปัจจุบันก็สามารถทำให้ฟอร์มการเล่นของพูลิซิชกลับมายอดเยี่ยมได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว โดยทางด้านเจมี่คาร์ราเกอร์กล่าวกับ ซี บี เอส Sport ต่อไปนะครับว่า โดยในเวลานี้นะครับสิงโตเงินครามเชลซีมีนักเตะที่โดดเด่นและเก่งที่สุดภายในทีมอยู่สองคนนั่นก็คือเมสันเมาท์กับคริสเตียนพูลิซิชแต่สำหรับพูลิซิชนั้นผมขอยกตัวอย่างเต็มที่เลยนะครับว่าต้องการให้ลิเวอร์พูลนั้นเซ็นสัญญากองกลางดีกรีทีมชาติสหรัฐอเมริการายนี้มาร่วมทีมให้ได้ในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้เพราะเชื่อได้ว่าจะเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมที่สุดของหงส์แดงลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนเพราะณตอนนี้พูลิซิชได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองกลางตัวสร้างสรรค์เกมที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว โดยทางก่อนหน้านี้ทาง Daily Mail นะฮะก็ได้เคยออกมาอ้างถึงเรื่องนี้เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลก็ได้กำหนดพูลิซิชเป็นเป้าหมายของสโมสรที่เฝ้าติดตามและหาโอกาสคว้าตัวนักเตะรายนี้มาเสริมทัพได้ในอนาคตโดยก่อนหน้านี้นะฮะทาง Daily Mail ก็เคยได้ออกมาอ้างถึงเรื่องนี้เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลก็ได้กำหนดพูลิซิชเป็นเป้าหมายของสโมสรที่เฝ้าติดตามและหาโอกาสคว้าตัวนักเตะรายนี้มาเสริมทัพให้ได้ในอนาคตซึ่งทางเจอร์เก้นคล็อปก็ได้แสดงความกระตือรือร้นออกมาโดยตลอดว่าอยากจะได้ตัวกองกลางที่ถนัดเท้าซ้ายรายนี้มาร่วมทีมเป็นระยะเวลานานแล้วและในช่วงตลาดเสมอนี้อาจจะเป็นโอกาสอีกครั้งที่สำคัญที่สุดของลิเวอร์พูลที่จะคว้าตัวพูลิซิชมาร่วมทีมได้สำเร็จด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยทางด้าน บี บี ซี Sport นะฮะก็ได้ออกมาระบุข้อมูลที่สำคัญว่าพูลิซิชนั้นเป็นซุปเปอร์สตาร์ของสโมสรเชลซีน่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปด ล้านปอนด์และเขากำลังกลายเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพครั้งสำคัญของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าโดยนักเตะรายนี้มีทั้งความเร็วความคล่องตัวและมีความสามารถในการใช้เท้าซ้ายที่คล่องแคล่วว่องไวยอดเยี่ยมอีกด้วย และตัวของคริสเตียนพูลิซิชนั้นมีความฉลาดนะครับและเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์ที่บอลอยู่ในช่องแคบๆและมีนักเตะฝ่ายตรงข้ามคอยเข้าประทะอีกทั้งยังมีการส่งบอลและการทำประตูจากระยะไกลที่ยอดเยี่ยมซึ่งทั้งหมดนี้นั่นคือนักเตะตรงตามสเปคที่ลิเวอร์พูลต้องการและกำลังมองหานักเตะพรสวรรค์ระดับนี้เข้ามาร่วมทีมในช่วงตลาดเสมอนี้นะฮะ เปิดค่าเหนื่อยนักเตะบิ๊กหกพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลแซงแมนยูแล้ว เปิดอันดับค่าเหนื่อยนักเตะรวมทั้งหมดในทีมของสโมสรพรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นที่แล้วโดยลิเวอร์พูลแซงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้ว ลิเวอร์พูลนะครับกลายเป็นทีมที่จะต้องจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะมากที่สุดเป็นอันดับที่สองในศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งแซงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้รั้งเบอร์หนึ่งจากการเปิดเผยข้อมูลอย่างเป็นทางการของฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา ฤดูกาลที่แล้วนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะรวม กันถึง สามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบ ล้านบาทโดยที่เควินเดอบรอยน์กับรอยฮิมสเตอร์ลิงรับเยอะที่สุดได้สัปดาห์ละ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ประมาณ สิบสองจุดเก้า ล้านบาท ขณะที่ดาบิดซิลบาและเซอร์โกอารุโกโรกุลนะครับก็ได้สัปดาห์ละเกิน สองแสน ปอนด์ประมาณ แปดจุดหก ล้านบาท ส่วนหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับต้องจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะรวมทั้งหมดราว สามร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทโดยคนที่รับมากที่สุดภายในทีมก็คือโมเมดซาลาห์ได้สัปดาห์ละ สองแสน ปอนด์ประมาณ แปดจุดหก ล้านบาทตามมาด้วยโรเบโต เฟอร์มิโนกับเวอร์กิล ฟานไดค์ได้สัปดาห์ละ แสนแปดหมื่น ปอนด์นะครับประมาณ เจ็ด ล้านบาท รวมทั้งยังมีอีก แปด คนที่ได้เกินสัปดาห์ละ หนึ่งแสน ปอนด์ประมาณ สี่จุดสาม ล้านบาท ขณะที่ปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดร่วงมาอยู่อันดับที่สามรวมค่าจ้างนักเตะ สองร้อยแปดสิบสี่ ล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสิบสอง ล้านบาทโดยคนที่ได้รับเยอะที่สุดก็คือดาบิด เดเคอา นายทวารทีมชาติสเปนที่ได้รับสัปดาห์ละ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ประมาณ สิบหก ล้านบาทแต่ก็มีหลายคนที่ได้น้อยอย่างสกอตต์แบ็กทูเน่ได้ หนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เมสันกรีนวูดได้ สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์และเดนิเจมส์ สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็นต้นนะครับ เราไปดูอันดับค่าเหนื่อยรวมนักเตะของสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลที่แล้วนะฮะในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ หนึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ สอง ลิเวอร์พูล สามร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ สาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองร้อยแปดสิบสี่ ล้านปอนด์ สี่ เชลซี สองร้อยแปดสิบสาม ล้านปอนด์ ห้า อาร์เซนอล สองร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ หก สเปอร์ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านปอนด์ เจอร์เก้นคล็อปเรียกตัวเคทกอร์ดอนขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้วนะครับหลังจากย้ายมาร่วมทีมได้เพียงแค่สามเดือนเท่านั้น โดยเจอร์เก้นคล็อปนะครับประทับใจในฟอร์มการเล่นของเคทกอร์ดอนนักเตะอัจฉริยะในวัยเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นที่ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญาเข้าตัวจากสโมสรดาร์บี้เคาน์ตี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านี้ทางเวนรูนี่กุนซือของดาร์บี้เคาน์ตี้ก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่ากองหน้ารายนี้วิเศษมากและเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ตัวเขาไม่สามารถรั้งนักเตะรายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไปได้ นั่นเพราะดาร์บี้เคาน์ตี้เป็นเพียงแค่ทีมในระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพเท่านั้นจึงไม่สามารถต้านทานอำนาจของทีมระดับยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกได้เลยนะครับ โดยก่อนหน้านี้เคทกอร์ดอนเคยลงสนามกับทีมเยาวชนรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีและยี่สิบเอ็ดปีตามลำดับแต่ด้วยความสามารถเฉพาะตัวของเขาก็ทำให้ตัวของกอร์ดอนนั้นสามารถก้าวข้ามนักเตะรุ่นพี่คนอื่นๆไปได้อย่างรวดเร็วโดยจากข้อมูลอ้างอิงลิเวอร์พูลเอ็กโคระบุว่าในช่วงบ่ายของวันนี้ที่เป็นการฝึกซ้อม session ในวันพุธทางเจอร์เก้นคล็อปก็ได้แจ้งกับทีมงานของเขาให้เรียกตัวเคทกอร์ดอนมาเริ่มทำการฝึกซ้อมในทีมชุดใหญ่ในศูนย์ฝึก แอ กซ่า Training Center โดยตัวของกอร์ดอนนั้นถูกจัดให้อยู่ในหมวดของนักเตะดาวรุ่งที่มีโอกาสเข้ามาเล่นสู่ทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลในอนาคตเช่นเดียวกับ เลตันคลาสัน เบลลี่คูเมเตโอ และโอเวนเบ็กซ์ซึ่งทั้งหมดนั้นก็แสดงเห็นว่าเคทกอร์ดอนกำลังมีอนาคตที่สดใสภายในทีมลิเวอร์พูลและน่าจะก้าวขึ้นมาเล่นร่วมกับทีมชุดใหญ่ได้ในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านั่นเพราะทางเจอร์เก้นคล็อปมองว่าเคทกอร์ดอนนั้นมีความสามารถที่ไม่น้อยไปกว่าฮาวิเอเลียส นักเตะพรสวรรค์สูงอีกคนที่เข้าขึ้นมาฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ สิบหก ปีเช่นเดียวกันดังนั้นเส้นทางการค้าแข่งของเจ้าหนุ่มรายนี้กำลังสดใสเป็นอย่างมากและเราน่าจะได้เห็นฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้ในทีมชุดใหญ่ในรายการฟุตบอลถ้วยต่างๆในฤดูกาลหน้านะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน